หลังจากที่พ่อแม่จากไป เธอก็ปรากฏตัวขึ้นมาเหมือนนางฟ้าผู้ช่วยชีวิต ตอนนั้นฉันมันโง่มากที่ไปคิดว่าเธอคือแสงสว่าง แต่สุดท้ายสิ่งที่เธอจ้องมาก็แค่ทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ทิ้งไว้ เสี่ยวเฉิน แม่ฉันบอกว่าถ้าอยากแต่งงานกับฉัน ต้องซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ใจกลางเมือง แล้วจ่ายเต็มจำนวน แล้วต้องเป็นชื่อของฉัน แถมยังมีสินสอดอีก 880,000 หยวน เธอเหมือนหลุมดำที่ไร้ก้น ขอเงินครั้งแล้วครั้งเล่า สูบเงินเก็บทั้งหมดของฉันไปจนหมด ฉันรู้ว่ามันไม่ถูก แต่ทั้งหมดก็เพื่อครอบครัวเล็กๆของเรา สู้เอาบ้านของนายไปขายดีกว่า ยังไงมันก็เก่าแล้วนี่ สุดท้ายแล้ว แม้แต่บ้านเก่าๆที่สืบทอดมา เธอก็ยังอยากขาย ฉันทุ่มทั้งหมดเพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองให้เธอ คุณชาย คนที่ฉันพูดถึงก็คือเขานี่แหละ ท่านไม่ได้กำลังมองหาวัสดุพิเศษอยู่หรอ เขาสอดคล้องกับความต้องการของท่านอย่างแน่นอน เมื่อวันสิ้นโลกมาถึง ฉันทุ่มสุดตัวเพื่อปกป้องเธอ แต่เธอกลับไปเกาะเกี่ยวอำนาจที่เหนือกว่า เธอขายฉันเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป หือ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ หรือว่าต้องกินเขาเข้าไป สุดท้าย แม้แต่ร่างกายของฉันก็ไม่เหลือ นางอัปมงคล เธอก็อุตส่าห์มาหาฉันถึงที่เลยงั้นเหรอ งั้นเรามาสะสางบัญชีแค้นกันเลยเถอะ โรงแรมหรู ที่รักโทรหาฉันมีอะไรหรือเปล่า คือฉันออกไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะ แล้วบังเอิญทำสร้อยทองเส้นหนึ่งหายไป ฉันเสียดายจะตายอยู่แล้ว แล้วจะให้ทำอะไรได้ล่ะ ก็ต้องซื้อเส้นใหม่ให้ที่รักของฉันสิ ไม่ไม่ไม่ เส้นเดียวมันไม่พอ ซื้อสัก10 เส้นเลยแล้วกัน จริงเหรอ นายไปใจป้ำตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ช่วงนี้โชคดี ลงทุนคริปโต แล้วทำกำไรมาได้นิดหน่อย พอได้เงินมาแล้ว ก็ต้องใช้กับยอดรักของฉันอยู่แล้วสิ คริปโตเหรอ นายคงไม่ได้โดนหลอกอะไรหรอกนะ ของแบบนั้นมันแปลกๆ จะเป็นเรื่องหลอกลวงหรือเปล่า ก็รอดูรอบหน้า ทำกำไรได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวก็รู้เองไม่ใช่หรอ แต่เล่นเล็กๆ ไม่สนุกหรอก ครั้งนี้ฉันกะว่าจะเล่นใหญ่หน่อย ฉันเตรียมจะไปกู้เงินทุนเพิ่มอีกหน่อย แล้วเอาไปลงให้มากขึ้น แต่ว่านะ เงินกู้ก้อนนี้ต้องมีคนเป็นพยาน ที่รัก ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันจะแบ่งให้เธอ 5% ของยอดเงินกู้ ถือเป็นค่าเหนื่อยของเธอ อาบน้ำนานขนาดนี้เชียว ที่รัก จะเสร็จแล้วนะ รอฉันหน่อยสิ ค้างกับไอ้แก่บ้านนี่ทั้งคืนได้แค่ 5,000 แต่ไอ้โง่นั่น แค่เซ็นชื่อก็ได้ตั้ง 50,000 แล้วงั้นหรอ เสียงงั้นหรอ แค่เซ็นชื่อเท่านั้นแหละ อีกอย่างเสี่ยวเฉินก็แค่ไอ้ขี้ขลาด มันไม่กล้าหลอกฉันหรอก การโทรสิ้นสุด นางอัปมงคล ฉันรอเธออยู่นะ ได้เวลาสร้างฐานที่มั่นของฉันแล้ว ที่นี่แหละ ภายใน1 เดือนจะต้องเปลี่ยนให้มันกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง หน้าต่างจะต้องเป็นกระจกกันกระสุนแบบผสม เสริมตะข่ายกันขโมยแบบซ่อนเร้น ผนังเสริมความแข็งแรงให้เป็นกำแพงกันกระสุน หนาขนาด 3 เมตร ทนทานต่อแรงแผ่นดินไหวระดับ 8 ขึ้นไป ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เพิ่มระบบผลิตไฟอิสระเพื่อรับประกันพลังงาน และติดตั้งระบบกรองอากาศบริสุทธิ์เพื่อป้องกันแก๊สพิษจากภายนอกเข้ามา ระบบนิเวศอิสระที่มีระบบจ่ายออกซิเจน 72 ชั่วโมง และอุปกรณ์หมุนเวียนน้ำ พร้อมด้วยประตูนิรภัยกันระเบิด และควบคุมการเข้าออกที่ยืนยันตัวตน2ชั้น ทั้งแบบชีวะและกลอนประตูเชิงกล สรุปภายใน1 เดือน ต้องปรับปรุงบ้านให้ทนทานแรงกระแทกที่มีระบบพยุงชีพ จะเตรียมความพร้อมวันสิ้นโลกหรอ หรือแค่เพ้อเจ้อเรื่องวันสิ้นโลกกัน หมอนี่มันดูหนังสิ้นโลกเยอะไปหรือเปล่าวะ ว่าไงทำได้หรือเปล่า ในประวัติของคุณเขียนไว้ว่า เคยออกแบบห้องนิรภัยให้กับมหาเศรษฐีระดับท็อป ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านป้องกันไม่ใช่หรือไง คุณเฉินครับ ความต้องการของคุณมันไม่เหมือนใคร และระดับสูงมากครับ เพียงแต่ว่าเรื่องงบประมาณ นี่ก็อีกคนโคตรรวย โดนเป่าหูจนเพี้ยนแล้วมั้ง เงินเยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วงั้นหรอ ไอ้บ้านี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่นอน เงินมัดจำ1 ล้าน ส่วนที่เหลือเรียกตามราคาได้เลย ให้ผมเป็นคนตั้งราคาเองหรอ เชียเอ้ย เจอลูกค้ามหาเศรษฐีโง่ๆแล้ว แค่เดียวเดียวก็รวยไม่รู้เรื่อง แต่ว่านะ ผมให้ความสำคัญกับวัสดุและคุณภาพมาก คุณต้องมั่นใจว่าจะผ่านการตรวจสอบ ไม่มีปัญหาครับ คุณเฉิน วางใจได้เลย รับประกันว่าเราจะสร้างให้คุณแข็งแรง ดุจป้อมปราการเหล็กแน่ คอยดูเถอะ ฉันจะรีดไถแกให้หมดตัวเลย ใช้ไปให้เต็มที่เลยไอ้หนู พอถึงวันสิ้นโลกแล้ว จะไปหาใครมาทวงเงินค่าของที่เหลือล่ะ ป้อมปราการพร้อมแล้ว ต่อไปก็คือเสบียง ยา อาหาร ของใช้ประจำวัน พวกนี้จัดการไม่ยาก แต่ว่า สิ่งที่อันตรายที่สุดในวันสิ้นโลกไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่คือ จิตใจผู้คนที่ไร้ระเบียบ อาวุธเย็นก็สามารถหาได้จากร้านค้า แต่อาวุธร้อนที่สามารถโจมตีถึงตายได้ จะไปหาจากไหนดี จะไปซื้อได้ยังไง จะส่งที่อยู่ให้ทางแชทส่วนตัว คืนนี้ 2 ทุ่ม หากเลยเวลาแล้วจะไม่รอ เลือกมาเจอในที่ที่คนเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ เวนเอ้ย หยุดนะเว้ย หยุดนะ เยสารละเลว จะหนีไปไหน หนีอีกสิ เยสารละเลวกล้ามาเล่นตุกติกในถิ่นของฉันหรอ คิดว่าตัวเองเป็นอมตะหรือไง ได้โปรดช่วยฉันด้วย นี่เธอ หลี่โยโย เธอมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไง